นี่นะครับขบวนสินค้า 726 นะครับ ตอนนี้จอด อยู่ในทาง รถไฟสายมรณะนะครับ สายกาญจนบุรีนะครับ เพื่อหลีกให้กับขบวน ธรรมดาที่ 262 นะครับ เข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับก่อน เพราะว่าถ้าปล่อยให้ขบวน 726 ไปก่อนนะฮะก็จะต้องมีการสับประแจกัน คือสับรางกันนะครับ ต้องสับกันไปมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ขบวน โดยสารนะครับ ที่ 262 นะครับ ธรรมดาต้นทางหัวหิน ไปทางกรุงเทพนะครับ ได้เดินทางไปก่อน ตามหลักของ การรถไฟนะครับ เพราะว่า ต้องให้รถโดยสารไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่รถสินค้าก็จะจอดทุกขบวนนะครับ ถ้ามีรถ โดยสารผ่านมานะครับ รถสินค้าต้องจอดให้รถโดยสารไปก่อน นี่นะครับ ธรรมดาที่ 262 นะครับ ต้นทางหัวหิน ไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้พ่วงกันมา 4 คันนะครับ กำลังผ่าน ขบวน 726 ครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนที่ 262 นะครับ จะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก่อนที่ขบวน 726 นะครับ จะเคลื่อนตัว นะครับ ต่อไป นะครับ ต้องรอให้ขบวนโดยสารผ่านไปก่อนนะครับ นี่นะครับขบวน 726 นะครับ เริ่มเคลื่อนตัวนะครับ ตาม ขบวน 262 ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้หลังจากที่จอดนะครับ ให้ 262 ผ่านไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ทางสถานีนะครับ ก็ ส่งสัญญาณให้ 726 นะครับ เคลื่อนขบวน ออกจากจุดที่จอดนะครับ เพื่อให้ขบวน ธรรมดาที่ 262 นะครับ ได้เดินทางไปก่อนนะครับ แล้วขบวน 726 ก็เคลื่อนขบวนตามนะครับ เป็นรถขบวนสินค้านะครับ ท่าม่วงหัวตะเข้นะครับ สู่ชุมทางบางซื่อนะครับ ไปแล้วนะครับ